สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่องเทวี Channel นะคะ กับนิเคอิรอบบ่ายวันที่ 9 มิถุนายน 2564 ค่ะ และเช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะไปดูเลขกันนะคะ เราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาชักชวนให้เล่นการพนัน โปรดมีสติในการรับชมด้วยค่ะ มาดูผลหุ้นนิเคอิบ่ายของเมื่อวานนะคะ วันที่ 8 มิถุนายน 2564 ค่ะ บนออก 65 บนออก 365 ล่าง 68 นะคะ ซึ่งเมื่อวานนะคะให้เด่น 6 และเด่น 9 นะคะ ก็ไปเข้าที่เลขเด่น 6 นะคะ แล้วก็เข้า 65 ตรงๆนะคะ เข้าไปที่เลขบน และเข้า 68 ล่างตรงๆนะคะ เลขล่าง ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านที่ได้ดูคลิปนิเคอิรอบบ่ายเมื่อวานนี้นะคะ และเลขดับล่างเมื่อวานให้ 0 นะคะ ก็ผ่านนะคะ ส่วนนิเคอิรอบบ่ายวันนี้นะคะ ให้เด่น 5 และ 9 ค่ะ หากเพื่อนๆท่านใดชอบเลขวิ่งนะคะ ก็สามารถนำไปพิจารณาได้นะคะ เด่น 5 นะคะ 51 53 54 56 57 58 และ 59 ค่ะ 9 91 93 94 96 97 และ 98 นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดชอบในแนวทางที่ลงให้นี้นะคะ ก็สามารถแคปไว้ดูเล่นๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะนำเป็นแนวทางก็ได้ แล้วแต่ท่านจะตัดสินใจนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าเลขที่ลงนี้ก็ได้มาจากสถิติที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เป็นการสังเกตเลขนะคะ วิเคราะห์ส่วนบุคคลเท่านั้น จึงอยากแบ่งปันให้เพื่อนๆสมาชิกได้รับชมรับฟังกันค่ะ มาดูในส่วนของเลขดับล่างนะคะ เลขดับล่างคือเลขที่คาดว่าจะไม่มาล่างนะคะ สามารถนำไปตัดเลขที่มีอยู่เยอะๆให้น้อยชุดลงได้ เป็นเลขที่สามารถลดต้นทุนของเราได้ ซึ่งสถิติของเลขดับล่างก็เดินดีมาตลอดนะคะ หลุดน้อยมากเลยนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดชอบก็สามารถนำไปพิจารณาประกอบการตัดสินใจได้นะคะ การวิเคราะห์ส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะ หากเพื่อนๆท่านใดชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกแรงใจที่มีให้กันตลอดนะคะ ขอให้ทุกท่าน มีโชคลาภมีโชคดี มีเงินทองไหลมาเทมานะคะ ไม่ขาดสาย สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ